สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แมวจะมาทำสบู่สับปะรดนะคะ ในสับปะรดเนี่ยจะมีกรด AHA ซึ่งเป็นกรดอ่อนๆ จะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวของเราได้ดี ช่วยทำให้ผิวนุ่มลื่น แล้วก็ลดการเกิดริ้วรอย แล้วก็ความหมองคล้ำนะคะ เอนไซม์โบรมีลีนก็จะช่วยในเรื่องของการอุดตันรูขุมขน ลดความมัน ก็จะทำให้ผิวพรรณของเรากระจ่างใสนะคะสำหรับสูตรในวันนี้ ในคลิปวันนี้นะคะ พี่แมวก็จะทำเป็นสบู่ทูโทนเหมือนเดิมนะคะ โดยชั้นแรกพี่แมวจะใช้เบสใสนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำสับปะรด แล้วก็ใส่ขมิ้นชันสด สำหรับวันนี้จะเป็นขมิ้นชันสด พี่แมวก็ได้ฝนขมิ้นชันผสมกับน้ำร้อนให้ดูในตอนต้นคลิปแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำผึ้ง ส่วนชั้นที่2ก็จะใช้เบสขุ่นนะคะ ใส่ของเติมแต่งทั้ง3อย่างเหมือนกันนะคะ พี่แมวจะเริ่มลงมือทำให้ดูเลยค่ะ ไปละลายเบสใสมาแล้วนะคะ พี่แมวก็จะเริ่มจากการใส่ น้ำสับปะรดก่อนนะคะ อุณหภูมิของเบสตอนนี้ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 76 องศานะคะ ความร้อนที่ระดับ 70 องศาก็จะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่แมวก็จะใส่ น้ำสับปะรดไปในตอนนี้เลยนะคะ พี่แมวจะใส่น้ำสับปะรด 2 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับน้ำสับปะรดเนี่ยมันสีสันเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับสับปะรดแต่ละพันธุ์ที่เราเอามาทำสบู่นะคะ บางชนิดสีก็อาจจะเหลืองอ่อนๆ เพราะฉะนั้นพี่แมวก็เลย ใช้วิธีแต่งสีด้วยขมิ้นชันนิดหน่อย แล้วก็เราก็ได้สรรพคุณจากขมิ้นชันด้วยนะคะ พี่แมวจะใส่แต่งสีด้วยน้ำขมิ้นชัน นิดหน่อย อันนี้พี่แมวจะลองใส่จากน้อยๆดูก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มากเนี่ย สีมันอาจจะเข้มเกินไป เราก็เริ่มทีละนิด ในขมิ้นชันสดเนี่ยเขาจะมีน้ำมัน ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นสีที่ออกมาระหว่างขมิ้นชันสดกับขมิ้นชันที่เป็นผงสีก็จะต่างกันนะคะ ขมิ้นชันสดเนี่ยมันจะให้ด้วยที่มีน้ำมันของขมิ้นเนี่ยมันก็จะให้สีเหลือง ค่อนไปทางเหลือง แต่ถ้าเป็นขมิ้นผงเนี่ย จะได้สีออกไปทางแดงนะคะ อันนั้นเวลาเราใช้แต่งสีเราก็ ต้องลองคิดดูก่อนว่าสีที่ออกมาจะประมาณไหนนะคะ สำหรับอันนี้พี่แมวก็อยากจะได้สีเพิ่มอีกนิดนึง ก็จะใส่ลงไปอีกนิดนึง เพราะฉะนั้นสรุปแล้ว สำหรับที่พี่แมวทำมาให้ดูในวันนี้พี่แมวใช้ขมิ้นน้ำขมิ้นชันไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พี่แมวก็จะใส่น้ำผึ้งอีก1ช้อนโต๊ะค่ะ ช้อนโต๊ะอาจจะไม่ต้องเต็มก็ได้นะคะ ไปทดกับที่พี่แมวใส่น้ำขมิ้นไป มันจะได้ ของเติมแต่งจะได้ไม่มากเกินไป แล้วก็จะทำให้สบู่ แข็งตัวได้ช้าถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะคะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณพอเหมาะในการใส่น้ำหอมควรจะอยู่ที่ประมาณ 60 องศานะคะ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มทำใหม่ๆอาจจะ เทไม่ทัน เพราะฉะนั้นอาจจะเริ่มใส่ตั้งแต่ตอนประมาณสัก 65 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะได้มีเวลาในการเทนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะบ่นว่าพี่แมวทำไมสบู่แข็งตัวเร็วจัง ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เรายังรู้จังหวะในการเทไม่ถนัดนะคะ อันนี้พี่แมวก็จะใส่น้ำหอมแล้วค่ะ พี่แมวก็จะเริ่มทำชั้นที่2ต่อได้เลยนะคะ สำหรับชั้นที่เป็นเบสขุ่นพี่แมวก็จะใส่ เหมือนกันนะคะ วันนี้จะใส่เป็นของเติมแต่งเหมือนกันทั้งสองชั้นเลย จะต่างกันที่สีของมันนะคะ ก็ เพื่อนๆก็จะได้เห็นว่าถ้า เราใส่ของชนิดเดียวกันแบบเดียวกันเหมือนกัน แต่ว่าอยู่บน ตัวเบสระหว่างขุ่นกับใสสีจะออกมายังไงนะคะ ก็เริ่มใส่จากน้ำสับปะรดนะคะ 2 ช้อนโต๊ะ สีก็ออกมาเป็นสีเหลือง สีเหลืองไข่นวลๆก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวพี่แมวจะแต่งสีด้วยขมิ้นชัน ทีละนิดละกัน เพราะว่าสำหรับเบสขุ่นเนี่ยสีมันอาจจะชัดมาก ถ้าเราใส่เข้มเกินไปพี่แมวว่ามันจะไม่สวยเนาะ ลองทดลองดูนะคะ ก็จะเริ่มใส่ทีละน้อย อาจจะใส่เป็น หยดๆดูเนาะ เพราะว่าไม่อยากให้เข้มเกินไป น่าจะพอแล้วค่ะสำหรับอันนี้ แล้วก็ใส่น้ำผึ้งอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ มันก็จะได้สีออกมาเป็นแบบเหลืองไข่ไก่ สำหรับใครไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมิก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร เราใช้วิธีลองจับเอาดูได้ค่ะ ถ้าร้อนมากๆเนี่ยก็อย่าเพิ่งใส่ น้ำหอมลงไป เพราะว่าใส่เดี๋ยวจะระเหยหมดนะคะ สบู่จะหอม น้อย อันนี้พี่แมวจะใส่น้ำหอมแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยว มาแกะดูกันนะคะ ได้เวลาแกะสบู่กันแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสีจะออกมาเป็นยังไง สวยเลยละค่ะ สีสันออกมาถูกใจพี่แมวนะ สวยงามค่ะ สีสันใช้ได้เลย เป็นสีของขมิ้นที่มีเหลือง แล้วก็มีเหมือนมีเป็นสีเหลืองแบบ สะท้อนสะท้อนนะคะ ด้วยที่ ในขมิ้นมีพวก น้ำมันนะคะ สีก็เลยจะออกมาสวยงาม น่าใช้มากๆค่ะ ได้อย่างใจ เขาเรียกว่าได้อย่างใจ สวยค่ะ สวย สวยเลย ก็ คลิปนี้พี่แมวหวังว่าเพื่อนๆจะได้ลองเอาไปทำใช้กันดูนะคะ เพราะว่าสีสันออกมาสวยงาม แล้วก็ สูตรก็ทำง่ายๆ เพราะเราใช้ของเติมแต่งในแบบเดียวกัน เรามาเล่นแค่สีระหว่างสีทึบกับสีเบจสีใสนะคะ สวยงามค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะทำเป็นของขวัญให้กับ เพื่อนๆในปีใหม่นี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดูด้วยกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะพี่แมว สวัสดีค่ะ